ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยข่าวภูมิภาคประเด็นเด่นสุดสัปดาห์วันนี้มีอะไรบ้างติดตามครับ
Okay.
ที่หอประชุมอบจ.ปัตตานีคุณซาริดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดกิจกรรมละศีลอดรอมฎอนสัมพันธ์ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก โดยมีนายสิริภพดวงสอดศรีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยพี่น้องชาวไทยมุสลิมเข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คนครับเดือนรอมฎอนเดือนที่ผู้นับถือศาสนาอิสลามจะร่วมสร้างความดีต่อกันสร้างสันติสุขร่วมกันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างส่วนราชการกับผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นและประชาชนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมมือพัฒนาพื้นที่จังหวัดปัตตานีโดยเน้นย้ำถึงคุณค่าทางศาสนาวัฒนธรรมและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขครับ